แต่ก็ลองผิดลองถูก
ครับ
ลองผิดลองถูกครับบ่าวนอง มัน เฮาบ่ได้ มันบ่มีสูตรตายตัวนะ
เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ
มันต้องศึกษา มันต้องศึกษา หนึ่ง ศึกษาดิน สอง ศึกษาน้ำ ตอนนี้คิดหยังบ่ออก กกกล้วยลงก่อน
ครับ
พวกไผคือกันน่ะ ไผก็ตาม พี่น้องผู้ใดได้ต้องการที่จะปลูกต้นไม้ ถ้าคิดหยังบ่ออก กกกล้วยลงก่อนหมู่เลย
เริ่มแรก
แม่น เริ่มเลย เริ่มแรกเลย มีที่มีหยังก็ซ่าง ถ้าคิดหยังบ่ออก กกกล้วยไปก่อน
ครับ
มีคนคัดค้านเด้ พ่อกับแม่เพิ่นก็บ่มักนำ เพิ่นว่าเสียดาย เสียดายพื้นที่ เพิ่นว่าเฮ็ดแต่นา เฮ็ดด้วยใจรัก ด้วยใจรักกับคำว่ากำพืช
ครับ
ว่าเจ้าของเป็นชาวไร่ชาวนา พ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็เลยว่า เอ้ย เฮ็ดจั่งใดหนอ อยากได้พื้นที่เป็นของเจ้าของเองดีบ่ดีมันก็อยู่ที่ตัวเฮา
ครับ
ยิ่งเฮาคิดช้า ยิ่งเฮาเฮ็ดช้า ยิ่งช้าชีวิตยิ่งช้า
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาชมแปลงเกษตรอีกหนึ่งแปลงครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ นี่ครับพี่น้อง ก็จะเป็นบ้านพักของเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่มาเลย เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลง เพิ่นจะเฮ็ดบ้านพัก แล้วก็กลมกลืนกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะปลูกผัก เลี้ยงปลาอยู่ในนี้ครับผม เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะครับเนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ ชื่อหยังเนาะครับผม
ผมชื่อพนุวัฒน์ เสียงหวาน
ครับผม
ครับ อาชีพก็รับราชการ แต่ว่ามีที่อยู่ 2 ไร่ อยู่ตรงนี้
พิกัดแปลงนี้อยู่ไสเนาะครับ
อยู่บ้านโนนสัง หมู่ 2 ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ครับ
ครับผม
ทางไปมาสะดวก ทางไปง่าย
ครับ ครับ ครับ
แนวคิดอยู่นี่ก็คือ ซื้อที่เพิ่น 2 ไร่ 70,000
ครับ ครับ
ก็เลยว่ามันเป็นที่ที่เฮ็ดหยังก็ลำบาก
ครับผม
ก็ได้มีแนวความคิดว่าอยากอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง แต่ว่าก็บ่พอเพียงจักเทื่อ มีแต่เติมเข้าไปเรื่อย
ครับ
พื้นที่อยู่นี่ 2 ไร่นะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในพื้นที่ว่าสำหรับคนที่มีพื้นที่อาจจะบ่ถึงนี่ แต่ว่าก็อยากปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงเฮ็ดจั่งใดมันสิน่าอยู่
ครับ ครับ
สร้างอยู่นี่ประมาณ 3 ปี บ่าวนองเคยมาละเทื่อหนึ่งครับ นี่มาตามเบิ่ง
มาแล้วปีกาย
ปีกายมาเบิ่ง แล้วก็เลยมาเบิ่งความ
ครับ
ว่ามันสิเจริญไปอีกบ่
<laughs>
ทางขวามือครับ มันจะเป็นบ้านพัก ออกแบบเอง
โอ้ ออกแบบ
บ้านตัวนี้ลงทุนอยู่ 100,000
กลมกลืนกับธรรมชาติ
แม่น 100,000 ซุมนี้มาเพิ่งมาปลูกใส่ใหม่
อ๋อ
มากต้นนั่นอิหยังบันว่าบันไดสวรรค์ก็
ครับ
เอามาใหม่ ก็เลยเอามาปลูกให้มันร่มรื่นขึ้น
แซมๆ กันไปเนาะ
แซมๆ กันไป ก็ส่วนมากปลูกก็จะเป็นปลูกพวกผักพื้นบ้าน ตัวนี้ก็สิเป็น ตัวนี้เครือยะนาง เครือยะนางก็ปลูกปีกาย ตัวนี้หมาน้อยไปเก็บมา
ครับผม
สะสม สะสมไว้ สะสมไว้
ครับ ครับ
บ่ปล่อยมันถิ่มไป เวลาเก็บกินมันก็ง่าย ต้นเครือมะน้อยกับยานาง ฝั่งทางนี้อยากให้พี่น้องเบิ่งต้นนี้ต้นบักพริก ต้นนี้บักพริกแก่ บักพริกขี้หนู
ครับผม
แต่ว่าทั้งบ่ตายจักเทื่อ ได้สายพันธุ์มาคือกัน ไปเห็นของเขาเจ้า ต้นนี้อยู่เป็น 5 ปี 10 ปีก็อยู่ได้
ครับ ครับ
ยิ่งหยังสิแฮงยิ่งสูง ปีหน้ามาเบิ่งสิถึงต้นกฐินต้นนี้ ได้พันธุ์มันมาคือกัน
แก้วมังกรต้น
นี้ ต้นนี้แก้วมังกร แก้วมังกรกับบักเขียบ บักเขียบก็ได้กินนั่นล่ะ
ครับ ครับ
บักเขียบก็ได้กินแล้ว
ผสมผสานไปเลย
แม่น เก็บไปเลย
ครับ
ป่าดงดิบยังหลายกว่านี้ มันบ่งำกันดอก <laughs> เออ มีต้นกฐิน
ครับ
ฝั่งนี้ก็กกยูง กกยูง ผัก
แซมกันไปนะครับเนาะ
แซมๆ กันไปนี่ ต้นอีหยังอีก ฝั่งนี้ก็อะโวคาโด อะโวคาโดลองมาปลูกเบิ่ง
ครับ ครับ
หมู่เพิ่นกิน ซื้อหน่วยมากินก็เลยขอเม็ดเพิ่นมาปลูก
ครับ
ว่าแต่มันสิบ่เป็นก็เป็นอยู่ เป็นแท้ อะโวคาโด
เพาะเมล็ดเองเลย
แม่น แม่น เพาะเมล็ดเอง เพาะเมล็ดเอง
ครับผม
โซนตรงนี้ก็จะเป็นโรงครัว ตรงนั้นก็จะเป็นบ่อเลี้ยงกบ นอนเย็นดีครับตรงนี้ ตอนนี้โซนทางนี้ก็เฮ็ดคือกัน
ครับ
โซนตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำ ก็สิมีที่พักผ่อนเล่นเจ้าของ ส่วนมากจะเป็นที่พักผ่อน เพราะว่าเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์ถึงจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็เมื่อยพอแฮงแล้วก็เลยเฮ็ด ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดคอกครัวเด้อบ่น้องนี่
ครับ
ครัวเอามาแล้ว
ครับ
ครัวสองตัวแม่ลูก
ครับ เพิ่นกำลังจะเฮ็ด
เออ เฮ็ดไว้มื้อแลงก็สิรับลูกใหม่ก็สิเอาไว้นี่ตั๊ว มื้อแลงก็สิได้นอนนี่มื้อแลง
โอ้ โซนทางนี้ครูเลี้ยงปลานำบ่ครับนี่
แม่น แม่น เลี้ยงปลา โอ้ เลี้ยงปลากับหอยเชอรี่ หอยจูบ
เป็นปลาหยังเนาะครับ
มันจะเป็นปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียน
ครับ
ปลาดุกปลาค่อ ปลาธรรมชาติเข้ามาเบิด
โอ้ ปล่อยลงในนี่เลย
ปล่อยลงนี่เลย ปล่อยลงนี่เลย
ครับ เดี๋ยว
ส่วนมากสิบ่ได้ให้หัวอาหารกินดอก
ครับ
สิไต้ไฟเอายามคืน
โอ้ ปล่อยเป็นธรรมชาติเลย
แม่น
โอ้ โซนทางพี้เพิ่นก็จะมีหอยเชอรี่นำบ่ครับ
แม่น หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ หอยจูบนี่มันบ่มักน้ำเลิกเด้ มันจะบ่มักน้ำเลิก ไผไปเลี้ยงน้ำเลิกนี่ตายเบิด
ครับ ครับ
ไผไปเลี้ยงน้ำเลิกนี่จะตาย
ครับ
มันจะมัก บักหอยจูบมันสิมักอยู่ เห็นบ่ บักหอยจูบมันสิมักอยู่นำกกใบบักพร้าว นี่ บักหอยจูบ เห็นบ่
ครับ ครับ ปล่อยใส่เลย
ปล่อยใส่เลย หอยจูบนี่จะออกลูก ออกลูกเป็นหน่วยเด้ บ่แม่นออกลูกเป็นโตคือบักหอยเชอรี่
โอ้ ครับ
นี่ เห็นบ่ บักหอยจูบ หอยจูบสิมักกกพร้าว เลี้ยงง่าย หอยจูบ แม่น เพิ่นบ่มักน้ำเลิก เพิ่นมักน้ำตื้นๆ เพิ่นมักน้ำตื้นๆ เพิ่นสิบ่มักน้ำเลิก
ครับผม
หอยเชอรี่คือกัน ถ้าน้ำเลิกส่วนมากจะตาย มันจะตาย
โซนทางนี้ก็เฮ็ดเป็นระบบน้ำล้นบ่ครับ
น้ำล้นครับ น้ำล้น ฝนตกมานี่แล้วนี่ก็สิไหลต่อกันลงไปพุ้น
โอ้ ครับพี่น้อง
จะไหลต่อกันลงไปเลย ในส่วนของตรงนี้
โซนทางนี้ก็จะเป็นหอยคือกันบ่ครับ
เป็นหอย เป็นหอย เป็นปลาคือกัน
โอ้ เลี้ยงหอย
หอย ปลา กุ้ง
ครับ
กุ้งฝอย
ระบบน้ำนี่ครูเฮ็ดจั่งใดนี่ครับ
ระบบน้ำนี่ ระบบน้ำตัวนี้มันใส่น้ำซัมเมอร์ เปิดมาใส่ตัวนี้ เวลาเต็มบ่อนี่มันก็สิไหลล้นลงมาเลย
ครับ ครับ
เออ มันจะไหลล้นลงมาเลย มันจะบ่อันนี้
อุ้ย ปลาดุกอยู่ทางใต้พี้แซวอยู่
ปลาดุก
ครับ
ปลาดุกก็มี ปลาดุก ปลาดุก
มันหลีอยู่ข้างล่างนี่ เบิ่งเลย
กับบักหอยจูบปลาดุกหอยเชอรี่
น้ำตื้นๆนี่ก็อยู่ได้เนาะครับเนาะ
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ ปลาเพิ่นไปบักหอยนี่บ่มักน้ำเลิก
ครับ
ในเรื่องของ ตามระบบนิเวศเพิ่นว่าซั่นเถาะตามระบบเพราะตายเต็มหันก็ไหลลงมานี่ลงมาบ่อนี่
ครับ
นี่มาพักของบ่อนี่อีกบ่อหนึ่ง หอยเชอรี่ก็มาพักอยู่นี่ เส้นทางของหอยเชอรี่เวลามันออกมานี่สิมาในน้ำ
ครับ
น้ำไหลมันสิมานำ ถ้ามันบ่มีบ่อพักจังซี่นี่ เดินทางบ่ฮอดบ่อใหญ่ดอกตายก่อน
ครับ
มันต้องมีหม่องพักมันนำ
ต้องพักแล้วเราก็ค่อยไปเรื่อยๆต้นทางนี้จะเป็นต้นหยังนี่ครับนี่
แม่นกันไปเรื่อยๆ ต้นนี้เขาเอิ้นต้นใบผักเข็ง
โอ้
หรือผักลืมสู้
ครับครับ
บ่าวนองมาปีกายนี่ยังต้นนี้น้อยเบี้ยนี่น้อย
แม่นครับยังต้นน้อยเลย
แต่ตอนนี้ใหญ่ขึ้นเบิดแล้วนี่ใหญ่ขึ้นเบิดแล้ว
ครับครับ
กินกับก้อยกับลาบ
โอ้ครับครับ
นี่ ปลูกไว้หลาย
นี่เราก็เก็บไปขายได้เนาะครับเนาะ
เก็บไปขายได้แต่ว่าส่วนมากนี่ ตอนนี้อยาก เอาไว้มันสูงๆเราสิเฮ็ดเป็นอุโมงค์จังซี่
โอ้ครับจะเฮ็ด
จะเฮ็ดให้มันเป็นอุโมงค์เลยเด้นี่
ครับเพราะว่าอาจารย์
เส้นทางตัวนี้แม่น
เพราะว่าครูก็จะเฮ็ดเป็น
แม่นแม่นแม่นตัวนี้มันสูงขึ้นบัดนี้มันจะโค้งเข้าหากันมันจะเป็นอุโมงค์เลยนี่
อันนี้เลย ครับครับครับ
ส่วนนี้มันจะเป็นอุโมงค์บัดนี้ ช่องทางนี้เฮาก็ ช่องทางนี้เฮาจะเป็นทางเดินเจ้าของนะ
โอ้จะเฮ็ดเป็นอุโมงค์ทางย่าง
เป็นอุโมงค์เป็นอุโมงค์
ครับผม
เป็นอุโมงค์ แต่ก็ลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกครับบ่าวน้องมัน
ครับ
เฮาบ่ได้ มันไม่มีสูตรตายตัวนะ
เราเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะปรับเปลี่ยน
มันต้องศึกษา
ครับผม
มันต้องศึกษาหนึ่ง ศึกษาดินสองศึกษาน้ำ
โอ้โซนทางนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยเนาะ
ตัวนี้ป่าอ้อยอ้อยนี่ อ้อยนี่เอาจากงานปีใหม่อ้อยงานบวงสรวงศาลหลักเมือง
อืม
บ้านนี้ก็เลย บ่มีคนเอาไปปลูกก็เลยเอามาปลูก
ครับเป็นตัวนั้นเนาะงาม
ก็เลยเอามาปลูก ปลูกไว้ใส่คือเก่าล่ะ
ครับ
ปลูกไว้ให้ใส่
โอ้ทางพี้ก็จะเป็นหลังสระเฮ็ดซุ้มไผ่
ต้นนี้เป็นหลังสา
โซนทางนี้ก็จะเน้นต้นกล้วยนะครับเนาะ
เต้นกล้วยต้นนี้คิดหยังบ่ออกก็กล้วยลงก่อน
ครับ
พวก ไผคือกันนะไอ้ไผกระดังพี่น้องผู้ใดต้องการที่จะปลูกต้นไม้ถ้าคิดหยังบ่ออกก็กล้วยลงก่อนหมู่เลย
ครับ เริ่มแรกเป็นต้นกล้วยเลย
แม่เริ่มเลยเริ่มแรกเลยมีทีมีหยังกระซัง
ครับ
ถ้าคิดหยังบ่ออกก็กล้วยไปก่อน
ครับครับ
ต้นนี้มันซุ่มนี่ก็ ต้นนี้ก็ต้นนั้น บักกอกบักกอกเศร้าอูเพิ่นว่า
อืม ครับครับ
บักกอกเศร้าอู
ครับกินยอดบ่ครับ
กินยอดกินยอดต้นนี้กินยอดกินกับก้อยกับลาบเพื่อน
ครับ
ปีกายนี่ลงปีกายได้นี่ใหญ่แล้ว
อ๋อโซนทางนี้ก็จะมีปลูกต้นไม้ดอกไม้แซมๆนะครับเนาะ
ใหญ่แล้ว แม่น ปลูกดอกไม้ต้นไม้
ในสระนี่เลี้ยงปลาหยังแหน่ครับนี่
ปลาอยู่นี่จะมีปลานิล
อืม
ปลาทับทิม
ครับ
ปลาดุกปลาคอปลาเข็ง
ครับผม
แล้วก็ปลาธรรมชาติเท่านี้แหละ ใส่เบ็ดใส่หม้องมาได้ก็บ่กินก็เทลงเทลงอย่างเดียวบ่นี่
ปล่อย ปล่อยอยู่นำกันไปเลย
ปล่อยน้ำกันไปเลย
ครับผม
สานี่ กว้าง18ยาว32เลิก4เมตร
ครับผม
เลิก4เมตร
ใช้งบจกสระนี่เบิดเท่าใดครับ
2,500 สมทบ
โอ้ 2,500ครับ
ของกรมพัฒนาที่ดินก็ขอบคุณเพิ่นอยู่ของกรมพัฒนาที่ดินเพิ่น
ครับครับ ครับ
มาจกให้
ครับ
เพิ่นมาจกให้ว่าพื้นที่มันน้อยแต่ก็มีคนคัดค้านเด้พ่อกับแม่เพิ่นก็บ่มักนำเพิ่นว่า
อืม อืม
เสียดายเสียดายพื้นที่ เพิ่นว่าเฮ็ดแต่นาเฮ็ดแต่นาเฮ็ดนาทั้งพุ่นบ่อึดหม่องเฮ็ดนาบ่อึดว่าก็เลยว่าเออเก็บไว้ก่อน
ข้างหลังก็แม่นอยู่บ่ครับ
แม่นแม่นปลูกข้าวนี่ปลูกเองปีนี้เฮ็ดเอง
แต่นี่ ฝั่งนั้นจะเป็นทำนาข้าวนะครับเนาะ
ทำนาข้าว
ครับครับ
แม่น ตัวนี้
พื้นที่จักไร่ก่อครับ
พื้นที่นี่2 ไร่ 3 งานตรงนี้นี่
โอ้ 2 ไร่ 3 งานมีประโยชน์ตัวนี้ครับ
แม่น เออเท่านั้นล่ะผู้
ป๊าดเครือกล้วย
ยาวหลายอย่าเฮ็ดหลายเฮ็ดหลายมันเมื่อย
ครับครับ
เออ
เฮ็ดส่ำแรงเราเนาะครับเนาะ
แม่นกล้วยพี่กายนี่ได้กินเหรอได้กินเหรอตัดไปขายแล้วก็มี
ปีกาย นี่
นี่ก็
ต้นมี่
บักมี่บักมี่นี่ก็ปลูก
ครับ
ต้นหนึงจะใส่หลุมเดียวใส่
อืม
ขุมหนึงจะใส่ต้นเดียวใส่ได้หลายต้น
ครับ แซมๆไว้
แมน
เวลาเราก็จะขยายออกจากนี้ไป
แมนบ่ขยายก็ เดี๋ยวจะจับพันธุ์มันเขานี่
ครับผม
จะเอากบบักมี่นี่ล่ะมันสูงขึ้นนี่จะพันมันเขาเด้
อืม ครับ
พันน่ะมันเกี่ยวกันเขาว่านี่
ครับผม
ยามน่ะแต่มาเบิ่งพวกนี้สิมาเห็นว่าเออคนมาเบิ่งกบบักมี่คือมาพันกันงาม
อืม
แต่ที่ยังเฮาสานเพิ่นไว้นะ
ครับครับ
สานเพิ่นไว้เป็นหยังคนใส่เป็นกลุ่มเพราะว่า จะบ่เฮ็ดจะบ่ค่อยคิดคือหมู่นะ
ครับครับ
พวกผักพวกหญ้าพวกนี้คือกันก็เก็บเก็บเก็บเข้าไปจังซี่คือกัน
เริ่มต้นนี่คิดจั่งใดครับคืออยากเฮ็ดเกษตร
เริ่มต้นนี่ ด้วยใจรักด้วยใจรักกับคำว่ากำพืช
ครับผม
กำพืชมันมีความหมายกำพืชบ่แม่นกำพืชที่ทางที่บ่ดีแต่ว่ากำพืชเจ้าของว่าเจ้าของเป็นชาวไร่ชาวนาพ่อแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ครับ อืม ครับ พอได้เห็น
ก็เลยว่าเอ้ยเฮ็ดจังได๋น้อ อยากได้พื้นที่เป็นของเจ้าของเอง
ครับ
อยากได้พื้นที่เป็นของเจ้าของเองก็ได้เอ้ยพอดีน้าเพิ่นขายให้70,000
ครับผม
กู้เงินมาได้70,000 100,000เพิ่นขายให้ 70,000 2 ไร่แต่กี้มันก็บ่เป็นแนวนี้หรอก
ครับ ครับ
ก็เลยซื้อมาอยากเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่งว่าด้วยใจมักดั้งเดิมของเจ้าของอยู่แล้วก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับผม
ก็อ่ะ ดีบ่ดีมันก็อยู่ที่ตัวเฮายิ่งเฮาคิดช้ายิ่งเฮาเฮ็ดช้ายิ่งช้าชีวิตยิ่งช้าแฮ่งนี่ทั้งนี้บ่ได้เน้นว่าสิขายดอก
ครับ แต่ก่อนพื้นที่หม้องนี้เป็นแนวใดครับ
บ่คิดว่าขาย แต่กี้มันมีแต่กองหินมันเป็นทาง
ครับครับ
ลูกรังเป็นหิน ทางบ่เสมอบ่เรียบดอก
ครับ
บ่เป็นตาไปแต่มารถยนต์นี่แล่นบ่ได้มีแต่
อืม
ย่างไปซื่อๆสมัยเป็นเด็กน้อย
ครับ
แต่ก็อยากได้ของเพิ่นเพิ่นก็เลยขายให้พอดี ก็เลยมาเฮ็ดในส่วนของตรงนี้ล่ะด้วยความคิดเจ้าของ
เลย มาปรับเปลี่ยน
เป็นทางเกียนเกียนก็มาบ่ได้มันเป็นทางสุกๆจังไดดอก
ก็เลยจากเป็นที่นาเนี่ยเราก็มาปรับเปลี่ยนเป็น
แม่นมา
เกษตรเฮ็ดเกษตร
โซนนี่ผมมาอยู่ก่อนหมู่เลยนี่
ครับ
มาอยู่ก่อนหมู่ สวนตรงข้ามนั่นก็เพิ่นตะกี้เพิ่นก็บ่ทันมา
ครับครับ
บ่ทันมีคนอยากมาตะกี้บ่มีคนมา
ครับ
บ่มีคนมาเพิ่นว่ามันสิบ่เจริญ อ่ะพอผมมาซื้อได้ปีเดียว พอเฮ็ดได้ปีหนึงนี่ปั๊บ ทางลาดยางมาเลย
อืม
ทางลาดยางมาเลยทันที
ครับผม
แม่นทางลาดยางมาบัดนี้หมู่เพิ่นก็ออกมาเพิ่นก็ออกมาอยู่ตามกันมาติด พออันนี้ออกมาแล้วก็ พอทางลาดยางมาไฟฟ้าก็มา
โอ้พู้นครับ เห็นเรามาเลยตัวนี้ครับปลา
แม่นแม่นแม่น
โอ้บ่มีอาหารหว่านให้เพิ่นเนาะ
บ่มีอาหารแต่ว่าปลานั่น
โอ้ ครับครับ
ปลานั่นหลาย
แซวๆเลย
เออ ส่วนมากเพิ่นสิกินหญ้าเพิ่นสิกินหญ้ากับอัน
ครับครับ ใบชะยา
แม่นใบชะยามากใบกล้วยใบหยังเศษหญ้านี่เฮาเอาลงเลย
ครับ
เอาลงให้อันนี้ให้เพิ่นกินนั่นนะ
ครับผม
ส่วนมากเพิ่นสิเป็นจังซั่น
โอ้น้ำนี่มุมแล้งเลยแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นน้ำนี่อยู่เบิดปี
ครับ
ปีนี้น้ำมาเร็วมาหลายจังว่ามันยาก
ตัวนี้เราก็ต่อระบบสายน้ำไปเลย
แม่นตัวนี้ต่อน้ำบ่ให้มันล้นออกมาหน่อยนึงก็ให้มันไหลลงไปเลยจังซี่นะบ่าวนองเพราะว่ามัน
อ๋อครับก็ให้ไหลออกไปเนาะ
ย่านมันล้นแห้งย่านทางมันขาดมันรับน้ำค่อนข้างจะหลาย
เราค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
แม่น เฮาต้องศึกษาเฮาต้องมาอยู่นำ
อืม
เฮาต้องมาอยู่กับเพิ่นเฮาก็สิรู้ว่า
ครับๆ
น้ำมาจังซี่เฮาสิแก้ไขจังไดถ้าลางคนนี่ว่าแต่เฮ็ดสาเฮ็ดนาแล้วก็หนี ผมนี่รับประกันได้บ่คันแท้ขาดก็บ่งามเพราะว่า ท่านบ่ได้อยู่ในพื้นที่นะเฮาต้องอยู่นำเขา
ครับ
ศึกษาเขา เรียนรู้กับเขา เขาสิสอนเฮาเองว่าสิ เขาสิอยู่เฮาสิอยู่จั่งใดเขาสิอยู่จั่งใดเขาสิอยู่ได้
โอ้โซนทางนั้นก็จะเป็นต้นกล้วยคือกันบ่ครับ
ไม้ซุ้มนี่ก็เตรียมมาเด้อนี่ ต้นกล้วยต้นกล้วยทั้งนั้นต้นกล้วยคือกัน คิดหยังบ่ออกลงต้นกล้วย
ครับ
กกพร้าวนี่ก็กำลังลง
โอ้ไม้ ม้วนนี่ก็จะเฮ็ดอันนี้บ่ครับนี่
ไม้ซุ้มนี่นี่บ่ ก็คิดว่าสิเฮ็ดเป็นมันเป็นไม้จิก
อืม
ไม้จิกมันทน
ครับ
ก็สิไม่เฮ็ดขาป้ายแหน่ก็สิเฮ็ด
ครับมีประโยชน์
ยังคิดว่าสิเฮ็ดหยังแหน่อยู่แต่ว่าเก็บไว้ก่อน
ครับ
สะสมไว้เอาออกมื้อเช้านี่
ครับ
เสานี่คือกันเสานี่ก็เตรี
เสาไม้แดง
ยมสิลงคือกัน
จะเฮ็ดเป็นซุ้มบ่ครับหม้องนี้สิเฮ็ดเป็นบ้าน
ปีหน้าสิเฮ็ดอีก หลังหนึ่ง แม่นสิเฮ็ดเป็นซุ้ม แต่ว่าแห้งจักสิมีบ่มี
ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็สิมาสิ้นสุดอยู่นี่พื้นที่อยู่นี่
อ๋อครับ
ว่าแต่สิว่าสถานีกำพืชว่าไผมาเก็บผักไปสถานีเขาว่าเขาก็สิมานี่เบิดซุคนเขาสิลงมานี่
ครับ โอ้นี่เนาะ
จอดรถ เป็นในสถานีกำพืชคือจุดสุดท้ายสิอยู่นี่
ครับ
เขตอยู่นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งทั้งพี่ก็ได้บ่าวน้องมาเบิ่งพื้นที่ กำลัง เริ่มใหม่ตรงนี้
ครับผม
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง
โอ้โซนทางนี้เพิ่นจะปลูกดอกไม้ใส่ตัวนี้พี่น้อง
แม่นทั้งหน้านี่สิปลูกดอกไม้
ครับเฮ็ด
ปลูกดอกไม้
เอาไม้เป็นคันรั้วเลย
แม่น
โซนทางนี้ก็จะมีกอไผ่นะครับเนาะ
ก็ไปปลูกปีกายได้นี่กิมซุ่งเนี่ย
ครับ
นั่นได้กินนอล่ะ
อืมเดี๋ยวให้ครูพาเขาไปเบิ่งข้างในหน่อยครับ
ได้กินนอ มาเข้านี่ก็ได้พี่น้องเข้ามานี่
แม่น ชมทางนี้เลย
นี่ปลูกปีกายนี่
เบิ่งหน่อไม้ครับป๊าดโธ่
ปลูกปีกายนี่ได้กินนอล่ะ
อืม ครับๆ
ได้กินนอแล้วปลูกปีกายนี่ข้าวเดียวปลูกข้าวเดียว
เริ่มต้นนี่ครูได้ออกแบบไว้บ่ครับนี่ได้วางแผนไว้ก่อนบ่ที่จะเฮ็ด
ก็ ออกแบบด้วยจินตนาการและความคิดของเจ้าของ
อืมครับผม
แต่ว่าปลูกนานี่ก็คิดว่าบ่ให้มันสูงหรอกมันสิถึกสายไฟแต่ว่าสิตกสิแต่งอยู่
ครับ อืม
นี่กล้วยก็เพิ่งเอามาใส่
ครับแซมกันไปเนาะ
แซมกันไปอีกคิดหยังบ่ออกลงกล้วยอย่างเดียวก็ยังว่า
ครับไปซะก่อนไปกล้วยก่อน
ลงกล้วยไว้ก่อน นี่โซนนี่กับพื้นที่ก็บ่น้อยแต่ว่า ยังคิดว่า ด้วยใจอ่ะ
ครับ
ด้วยใจปีหน้านี่ จะเฮ็ดหม่องตกปลา จะเฮ็ดบ่อตกปลา
ครับ เอาปลามาปล่อย
ปลานี่มันมีอยู่แล้วมาปล่อยอีก
อ๋อ
ไผมานี่เก็บหัวละ50 บาท
โอ้ สิได้เลย
เออ
โอ้
ก็สิมีศาลาไว้หลังหนึ่ง ศาลาเฮ็ดเฮือนไว้หลังหนึ่ง
ครับ ครับ
คือบ่าวนองมากับครอบครัวจั่งซี้
ครับผม
เอาเบ็ดมา หัวละ 50 บาท มาฮอดก็มาตกปลาขึ้น
ครับ ครับ
ต้มกินอยู่พี้เลย เนาอยู่พี้เลย อย่ากลับ กลับแล้วก็เอาไป เออ คือเป็นทำนองมาพัก แม่น
เลย
แม่น เฮ็ดให้กินอยู่พี้เลย
ครับ
มีข้าวมีน้ำให้ ขี่รถมา เออ มาสามคนสี่คนหัวละเท่านั้นเท่านี้
ครับ
เออ หรือมาเล่น นี่สิไปเอาเรือมาเด้อมื้อแลงนี่
โอ้ ครับ
จะเอาเรือมาไว้พายนี่
พอได้พายรอบ
แม่น แม่น รอบหนองพายเล่นนี่ มีเรือ เรือเจ้าของมีแล้วเด้ ว่าสิไปเอามา หาแรงงานบ่ทัน หาแรงงานหาบ่ทัน
ส่วนทางนี้เราก็จะเฮ็ดเป็นซุ้มไว้บ่ครับ
แม่น สิเฮ็ดเป็นซุ้มแล้วสิปลูกบักฟักบักบวบใส่ มันสิเป็นฮ่มอยู่นี่พอดี เออ
เวลาก็จะได้นั่งอยู่ข้างล่าง
แม่น ก็สิได้นั่งอยู่ข้างล่าง พอหน้าหนาวมานี่ พอหน้าหนาวมามันจะพอดีอะนะ
ครับ ครับ
มันก็บังไว้นำ คือว่านี่เฮ็ดก็สิเอาบักฟัก เอาบักฟัก บักบวบ บักหยังมาปลูกใส่จั่งซี้นะ
ครับผม
เออ เฮ็ดค้างไว้
เฮาก็ออกแบบไว้ก่อน
ออกแบบไว้ก่อน
เวลาเฮาก็จั่งปลูกต้นไม้ใส่บัด
แม่น มันเฮ็ดยาก เพราะว่ามันเฮ็ดผู้เดียว
บ่ค่อยมีเวลานำ
ก็บ่มีเวลานำนี่ เฮ็ดผู้เดียวเด้ มื้อวานนี่ มื้อวานนี่เฮ็ดผู้เดียวนี่
ได้เฮ็ด มีเวลาเฮ็ดแต่เสาร์อาทิตย์บ่ครับ
แม่น เสาร์อาทิตย์กับวันหยุดเท่านั้น
เฮาจะเฮ็ดเพื่อไว้ เฮาจะเกษียณ
แม่น ถ้าตัวใดมันโครงสร้างใหญ่ๆ คือเสาจั่งซี้ เฮาก็หาคนมาซอยจักคนสองคน เขายกขึ้นตั้งขึ้นซอยแล้วก็ นอกนั้นเฮาก็ค่อยเอาเอง เพราะว่าไม้ไผ่มันตอกบ่ได้ ต้องมัดเอา ใช้วิชาลูกเสือแหน่หน่อยหนึ่ง อยู่ต้นแข็งแรง
คือครูนี่จะเฮ็ดไว้นี่จะมีวางแผนอนาคตข้างหน้าบ่นี่ครับ
แม่น อนาคตข้างหน้าก็คือเว้าเริ่มแรกที่แรกนะ ครับ ว่าจะเปิดให้ตกปลา มีเบ็ดให้ มีเบ็ดให้ เอาลูกมาเรียนรู้ ลางคนนี่ลูกลางคนใส่เบ็ดบ่เป็นนี่
ครับ
ใส่เบ็ดคันบ่เป็น แล้วก็มาใส่นี่ ใส่เบ็ดคันนี่ ใส่ใส่เข้าไป
ครับ
ใส่แล้วก็เอาขึ้นมาต้ม เอาปลาดุกปลานิลปลาหยังเฮามาต้มนะ
ครับผม
มาเฮ็ดกินกันอยู่นี่ ลูกเฮาเคยเห็นแต่เตาแก๊ส แต่อยู่นี่สิบ่ให้ใส่เตาแก๊สเด้ สามขาเอาฟืนใส่
ซ้ำเป็นหม่องเรียนรู้
แม่น เลย แล้วก็ต้มใส่หม้อดิน หุงข้าวใส่หม้อดินบ่มีหม้อไฟฟ้าเด้
ครับ
นี่คือแนวทางเลย
โอ้
นี่คือแนวทางคิดไว้
ครับ
พวกอ้อยจังซี่นี่ นี่อ้อย อ้อยหยัง ปลูกอ้อยปลูกหญ้านี่ มันสำปะหลังสิลง มันสำปะหลังรอบนั่น
ครับ
สิล่อหนูเข้ามา
โอ้
ล่อหนูเข้ามาก็ ใผอยากกินหนู เออ ครับ มา ยามคืนก็มาใส่บ่วงมายิงหนู
โอ้ จะเอา
เออ เฮ็ดแล้วก็กินอยู่นี่ กินอยู่นี่ก็ไป เออ บ่ คือจะเป็นการเรียนรู้ ให้เขาเรียนรู้ ให้สอนเด็กน้อย สอนคนอันนี้ อย่างน้อยๆ สอนหลานเจ้าของก่อนเนี่ย
ครับ
ตอนนี้
เฮาจะปลูกมันไว้ล่อหนู
แม่น ล่อหนูมา
โอ้
มันมีน้ำแล้วไง มีบักหอยแล้วต่อไป
เวลา ได้อยู่นี่เลย
มาอยู่นี่เลย เห็นบ่นี่เริ่ม หนูเริ่มมาหลายเด้
ครับ ครับ
หนูนาบ้านเฮานี่เริ่มมาหลาย เห็น
เห็นบักหอยแน่เนาะครับ
เอ้ย ไม่มากินบักหอยแน่
โอ้ ต้นนี้ก็จะเป็นมัลเบอร์รี่บ่ครับ
เออ แม่น ต้นนี้ นี่
โอ้
เป็นล่ะ ปลูกปีกายได้เป็นล่ะ บางทีล่ะ ต้นนี้ก็สิเฮ็ดโค้งขึ้นเด้
เป็นมัลเบอร์รี่
เออ ต้นนี้สิโค้งขึ้น
ครับ
ตัวนี้มันสูงขึ้นนี่ สูงขึ้น เฮาก็เฮ็ดเป็นซุ้ม ซุ้ม ซุ้ม ซุ้มจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
มันเป็นซุ้มแนวนี้ ลักษณะแนวนี้ โซน กำลังเตรียม กำลังเตรียมของ นี่ก็ไปยกมาผู้เดียว แล้วก็เอานี่มาตั้ง ตั้ง ตั้งใส่นี่ มันเมื่อย มันบ่ไหว
ทางนี้ก็จะติดถนนดำเลยนะครับเนาะ
แม่น แม่น
นี่เข้ามาแล้วครับผม พี่น้อง บ่าวนองพาพี่น้องเข้ามาเล่นนำคูอ่างบ้านโนนสังนะครับเนาะ
แม่น
นี่เบิ่งเลย ผู้ใดอยาก
กำเพิด เข้ามาเล่น กำเพิด
นำก็เข้ามาเล่นได้เนาะครับเนาะ
แม่น
มีเบอร์ติดต่อบ่ครับผม
มีอยู่ครับ
เบอร์หยังเนาะ
เบอร์ 082
ครับผม
127 0415
ครับผม
โอ้ 0419 ครับ 0419
มีเฟซ มีไลน์บ่ครับ
ไลน์มี เฟซบ่เล่นมา 10 ปีแล้ว
ครับ ครับ ครับ
สิเปิดใหม่อยู่
ครับ
เฮ็ดตัวนี้แล้วก่อนก็สิเปิด
นี่ครับพี่น้อง พื้นที่ 2 ไร่
3 งาน
3 งานครับพี่น้อง แม่น เพิ่นก็เฮ็ด กำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาปานใด ถ้ามีเวลาก็เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เท่านั้น
ครับ เพิ่น
เอาฮกไว้ก่อน ฮกไว้ก่อน เขียวไว้ก่อน แม่น ให้เขียวไว้ก่อน
เตรียมไว้เพื่อเพิ่นจะเกษียณเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
เพื่อเฮาจะได้มา
บ่แม่นเกษียณเด้ ลางเทื่อถูกไล่ออก
โอ้ <laughs> เว้าคือแฮง
เออ ลางเทื่อเพิ่นเอา เพิ่นบ่แน่เด้ชีวิต
นี่ครับ โซนทางนี้ก็จะมีไก่
ไก่
ไก่เลี้ยงนี่แน่ โอ้ โซนทางพี้ก็จะบ้านพัก
บ้านพัก
โอ้ ฮ่มร่มเย็นดีแฮงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บ่าวนองก็พาพี่น้องเข้ามาเล่นนำคูอ่างนะครับเนาะ นี่เข้ามาแล้วก็มาชมสวนชมบ้านเพิ่นครับ เพิ่นก็ให้ความรู้หลายๆอย่าง นี่ครับ มาเลย ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับผมที่ให้ชมสวนเนาะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ